พามาเก็บบักแตงรอบสองพี่น้อง มาเก็บแตงรอบสองนะคะ มา นี่ เก็บหน่วยสำนีมันพอดี อียะ <laughs> เฮ้ย เนาะ เพิ่นก็มีหลายหน่วยอยู่เด้พูนเห็นบ่ นี่ หน่วยนี้เพิ่นก็บ่ค่อยงามปานใด ลูกนี้ก็ใหญ่ ลูกนี้ก็ใหญ่เกิน นะคะ นี่ พอดีกินแสบพี่น้องซ้ำนี้พอดีกินแสบนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บข้างในกัน นี่สิอ้อมไปทางนั้น อ้อมมาทางนี้ก็ได้ นะคะนี่อ้อมมาทางนี้เพิ่นว่า หนาวพี่น้องโอ้ หนาวแล้วทางจังหวัดอุบลหนาวแล้วนะคะอยู่ทางไหนหนาวแน่พี่น้อง ทางใดหนาวแน่นอ ทางอุบลหนาวแล้ว เก็บแตงรอบสอง <laughs> หน่วยสำนีก็เอา จะมาเก็บแตงรอบสองกันนะคะ นี่ ลูกนี้ก็เอา นี่นะคะ พอดีกินเสียไปพี่น้องซ้ำนี้ ใส่ละเมดละตี ปลูกไว้สองหลุมสามหลุมพี่น้องพอได้กินนะคะ นี่ซ้ำนี้ก็กินบ่เบิด สองเถา <laughs> กินน้ำกันสองเถาเนาะพี่น้อง มากินสองเท่า เก็บแตงสองเท่านี่ เก็บแตงเก็บแตงพี่น้อง หน่วยนี้เป็นยังไงโอ้ยมันคือซุปของงามกับ <laughs> ซุปของงามกับพอดีพอดีเลย อันนะ นี่นะคะ พอดีเก็บเลยซ้ำนี่ กินหน่วยซ้ำนี่แล้วมันยังพอดี พอดีแสบ เอาไปกินกระปน กินกระปนปลา ปนปลาปนกบ กินกับแจ่วกะปิเนาะพี่น้อง กินกับแจ่วกะปิ นี่ได้แล้ว ได้หลายหน่วยเติบ นี่ก็คือแตงที่เก็บได้ นี่ก็คือแตงที่เก็บได้นะคะเพื่อนๆ ปลูกไว้บ่หลายพี่น้องปลูกไว้3หลุม พอได้กินก็ปนนะคะนี่ ก็เดี๋ยวก็จะ หาหม่องขุดหลุมลงเพิ่นอีกนะคะพุ่นหลุมหนึ่ง ตอนนั้นเป็นหลุมที่3ตอนนั้นหน่วยเพิ่นก็ดกคือกัน มื้ออื่นก็พอเก็บ <laughs> มื้ออื่นมื้อฮื้อก็พอเก็บนะคะ นี่รุ่นนี้ก็เพิ่นก็จะเก็บอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อก็พอเก็บกันนะคะรุ่นที่ยั่งอยู่นี่ นี่รุ่นนี้นะคะ อื่นมื้อฮื้อก็พอเก็บนะพี่น้องพุ่นหลายเติบอยู่ นี่ หลายเติบอยู่นะคะ นี่หน่วยนี้จะเอา ตอนนี้ละ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปเก็บกระเจี๊ยบนะพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเก็บกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบกับพ่อเก็บแล้วนะคะนี่กระเจี๊ยบกับพ่อเก็บแล้ว เดี๋ยวพาไปเก็บกระเจี๊ยบนะพี่น้อง โอ้ เสียงเพลงอีหยังเนาะดังมวนๆอยู่อำเภอ นี่นะคะ มาค่ะ มาค่ะเพื่อนๆสิพาเก็บหมากกระเจี๊ยบ ตอนนั้นเก็บมาแล้วนะคะ 2-3 ต้น เก็บมาแล้วนะคะ นี่เราจะมาเก็บต้นมูนี่ต่อ การเก็บกระเจี๊ยบ ต้องเอากรรไกรตัดนะคะพี่น้อง หน่วยเพิ่นจะเป็นออกมาจังสี่นะคะ เราก็จะเอากรรไกรตัด เอากรรไกรตัดเนาะพี่น้อง เอากรรไกรจะตัดเขาแบบนี้นะคะ เนี่ยเก็บยากเนาะพี่น้องจ้า มันต้องใส่สองมือ ตัด แต่ว่าเพิ่นลงสีเพิ่นก็จะบ่อันนี้ แต่ว่า หน่วยจังสีก็น่าจะเก็บออกนะเพราะว่าเพิ่นนั่น เป็นแมงเจาะละมั้ง นี่หน่วยเพิ่น ที่เพิ่นพอดีเก็บเนาะ นี่นะคะนี่ ที่หน่วยเพิ่นพอดีเก็บ นี่ หน่วยซ้ำนี้เนาะพี่น้องเพิ่นพอดีเก็บนะคะนี่ แต่คงยังใส่สองมือเนาะพี่น้อง ก็มีเป็นหลายเติบ นี่ ซ้ำนี้เพิ่นก็พอเก็บคือกัน ไม่นี่ก็พอเก็บนะคะนี่ ก็มียาวไปหอดพุ่นเนาะพี่น้องจ้า ยาวไปพุ่นเรื่อยๆพูน อ่ะจะพายางเบิง เพื่อก็จะมีหน่วยประมาณนี้เนาะพี่น้องนี่ นะคะ ก็จะเก็บ ไปเรื่อยๆนะคะ กระเจี๊ยบ ผู้ใดกินกระเจี๊ยบใดอ่ะเพิ่นว่ามันจะ ซอยให้เฮาขับถ่ายได้ดีคนที่ถ่ายยากนะคะ คนที่ถ่ายยากให้กินกระเจี๊ยบกินสดๆนะคะพี่น้อง ให้กินสดๆนี่จะ ช่วยการขับถ่ายได้ดีมากเลย พริกก็เริ่มออกดอกแล้ว พริกก็เริ่มออกดอก ส่วนตัวนี้ก็คือกระหล่ำนะคะ นี่ คือกระหล่ำปี นั่นจะเป็นต้นกระหล่ำนะคะกระหล่ำปลีนู่น ตอนนั้นเป็นบ่ทันใหญ่บ่ทันงาม ซุ้มนี้เป็นกระหล่ำปีนะคะพี่น้องจ๋า ก็จะปลูกเป็นแถวไปแบบนี้เนาะ ปลูกไปเป็นแถวไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะพี่น้อง จะ เก็บให้เบิ่งบ่ได้คงจะเก็บให้เบิ่งบ่ได้เนาะ เพราะว่าต้องใส่สองมือ ไม่สะดวกในการถ่ายทำเพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวเก็บแล้วเราจะเอามาให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะพี่น้อง เก็บได้แล้วได้ซ้ำนี้ นี่ก็คือกระเจี๊ยบที่ได้มานะคะ ในนี้น่าจะบ่ทันได้แก่บ่ทันได้แก่ว่าน่าจะแก่ก็บ่ทันได้แก่ดอก นี่ ก็ได้ซ้ำนี้เนาะพี่น้อง ได้ซ้ำนี้ละ หน่วยนี้เพิ่นบ่สมบูรณ์ เพิ่นเป็นแมง หน่วยนี้เพิ่นก็เป็นแมงคือกัน ซ้ำนี้ก็พอได้กินกับแจ่วเนาะพี่น้องจ้านี่ กระเจี๊ยบที่เราได้นะคะ ต่อไปก็จะพาเก็บดอกบักอือยอดบักอือ เก็บยอดบักอือเนาะพี่น้อง มาเก็บยอดฟักทองแล้วก็ดอกฟักทองเราจะเอาไปทำแกงอ่อมกัน ตัวนี้ก็คือดอก เราสิเก็บดอกเพิ่น ดอกเพิ่นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ดอกที่เพิ่นเตรียมบาน เก็บเอานะคะ นี่ ดอกที่เพิ่นจะเตรียมบานมื้ออื่น เก็บดอกแล้วก็เก็บยอด นะคะพี่น้อง เก็บยอดเพิ่นให้เพิ่นแตกออกมาใหม่เนาะพี่น้องจ้ะ เราจะเด็ดยอดเขาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เด็ดออกเลย นี่ เด็ดได้แล้ว แล้วก็จะมาเด็ดยอดนี้อีก นี่ แล้วก็จะมาเด็ดตัวนี้อีก นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำแกงอ่อมกัน นี่นะคะ ยอดเพิ่น ตัวนี้ก็คือแตงไทยนะคะนี่ยอดแตงไทย แต่ยอดแตงไทยนี่ก็ออมใดนะคะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดแกงออมใดนะคะ ยอดแตงไทยอู้ตัวนี้มีผู้ใดเฮ็ดหัก เอาก่อนเด้อ นี่ตัวนี้มีคนทำหัก ก็จะเก็บเอาเข้าไปด้วย นี่ก็คือปลาบึกอือ ใจเพิ่นแตกยอดออกใหม่แล้วพี่น้อง ก็คงต้องใส่ ฝุ่นใส่ปุ๋ยเพิ่นอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บยอดทั้งพุ่น พูน เงานั้นมั่ง เงานั้น ก็จะไปเก็บเงานั้น เก็บกัน ไปเก็บกัน นี่ เราจะมาเก็บตัวนี้กัน ตัวนี้ก็มีไม่กี่ยอดหรอก 2-3 ยอดนี่เก็บเลย ให้เขาแตกยอดออกมาใหม่ ให้เขาแตกยอดใหม่นะคะเพื่อนๆเก็บตัวนี้ เก็บเลยนะคะ เก็บให้เขาแตกยอดออกมาใหม่นะคะเพื่อนๆ ได้แล้ว ตัวนี้เป็นบักอือรุ่นแรกที่ปลูกนะคะ หลังจากเหลือ จากน้องหมาเพิ่นขวดเพิ่นเห็ดตาย เหลือจากน้องหมาเพิ่นเห็ดตายนะคะ เป็นรุ่นแรก มันมีอยู่ 3-4 หลุม น้องหมาเพิ่นก็มาเฮ็ดตายไปนะคะจนได้ปลูกใหม่ นี่คือผักที่เก็บได้นะคะ ตัวนี้ก็คือผักกาดกวางตุ้ง กวางตุ้ง แล้วก็ ยอดแล้วก็ดอกของฟักทอง จะเอาไปทำแกงอ่อมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีกระเจี๊ยบ มีแตงหนึ่งลูก <laughs> แตงมื้ออื่นเช้ายังค่อยจะเก็บเพิ่นนะคะมื้ออื่นเช้า แล้วคงต้องรอให้ซุมนี้เพิ่นใหญ่ก่อนนะคะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็พอดีเก็บแล้วซ้ำ รอเก็บมื้ออื่นเช้าพร้อมกันนะคะ นี่ รอเก็บพรุ่งนี้เช้าพร้อมๆกัน หลายเติบอยู่นะคะพี่น้องจ๋า แตง นี่ก็คือแตง ไปทางนั้น <laughs> เบิ่งตัวนี้นำ ตัวนี้เพิ่นก็มีหลายอยู่ พอเก็บอยู่นะคะ พอเก็บอยู่พี่น้อง พอเก็บอยู่ นี่ นี่ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าพามาเก็บนะพี่น้องจ๋า มื้ออื่นหดน้ำเพิ่นแล้ว แล้วก็จะเก็บนะคะ ก็จะเริ่มมีผลผลิตไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องจ๋า เริ่มได้เก็บกิน แล้วก็มีผลผลิตไปเรื่อยๆ